กองทุนมูลค่าหลักล้านล้านบาทก็คือกองทุนประกันสังคมของเราเนี่ยเป็นเงินที่มาจากผู้ประกันตนทั้งมาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 การที่ท่านจะมาเป็นผู้บริหารเงินกองทุนได้นั้นท่านต้องมีเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ผมจึงขอถามไปถึงผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการลงทุนในนามกองทุนประกันสังคมว่าแต่ละท่านมีที่มาอย่างไรมีความเชี่ยวชาญชำนาญด้านการเงินการคลังการลงทุนขนาดไหนถึงจะมาบริหารเงินกองทุนที่มีมูลค่าและมีขนาดใหญ่ขนาดนี้ ข้อที่ 4 นะครับ ผลตอบแทนจากการบริหารเงินกองทุนของพวกท่านถ้าเกิดเทียบกันอาจจะเรียกได้ว่าต่ำกว่าการบริหารเงินกองทุนทั่วๆไปที่มีอยู่ในตลาดเสียด้วยซ้ำ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมศุภณัฐ มีนชัยนันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 9 จากพรรคก้าวไกล ผมอยากจะฝาก คำถามผ่านยังท่านประธานสภาไปยังตัวแทนจากสำนักงานประกันสังคมทั้งหมด 5 ข้อนะครับ ข้อแรกคือในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาทางประกันสังคมได้มีการลงทุนในหุ้นหลายตัวแต่มีหุ้นตัวหนึ่งที่พวกท่านได้เลือกลงทุนอย่างจำเพาะเจาะจงและลงทุนด้วยเงินจำนวนมากอย่างมีนัยสำคัญซึ่งก็คือหุ้น BCP หรือหุ้นบางจากคอร์ปอเรชั่นขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ปัจจุบันประกันสังคมถือหุ้น BCP กว่า206ล้านหุ้น มูลค่าณวันนี้ราวๆ 7,600 ล้านบาท เมื่อเทียบกับหุ้นบางตัวที่พวกท่านได้ลงทุนก่อนหน้านี้หุ้นเหล่านั้นมี Market Cap ที่ใหญ่กว่ามี Growth ที่มากกว่างบการเงินก็แข็งแกร่งกว่าและมีศักยภาพในการทำกำไรอย่างต่อเนื่องทุกปีได้อย่างชัดเจน จากข้อมูลล่าสุด BCP ไม่ได้อยู่ในเซ็ต50และย้อนไปเมื่อ10ปีตลอด10ปีที่ผ่านมาราคาของ BCP อยู่ในช่วง28บาทถึง38บาทมาโดยตลอด ไม่ได้โดดเด่นกว่าหุ้นตัวอื่นอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับหุ้นตัวอื่นแล้วผมเลยถามว่าท่านใช้หลักเกณฑ์อะไรในการลงทุนในหุ้นตัวนี้รวมถึงที่ผ่านมาในหุ้นตัวอื่นท่านมีหลักเกณฑ์อะไรในการลงทุนในหุ้นตัวอื่น ข้อที่2นะครับจากรายงานเรามีการใช้เงินกว่า 120,000 ล้านบาทในการจ้างบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเพื่อบริหารเงินกองทุนจำนวน7รายเป็นเงินกองทุนประเภทตราสารหนี้5กองแล้วก็กองทุนประเภทตราสารทุนอีก5กองทุนรวม10กองทุนกองละ 12,000 บาทเท่าๆกันทุกกอง คำถามคือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเหล่านี้มีผลงานในการสร้างการตอบแทนได้เท่ากันหรืออย่างไรหรือมีความเสี่ยงเท่ากันหรือท่านถึงตัดสินใจลงทุนผ่านบริษัทหลักทรัพย์เหล่านี้ทั้ง7ราย10กองเท่าๆกันกองละ 12,000 บาท ทำไมท่านต้องเกลี่ยให้มันเท่าๆกัน ข้อที่3นะครับ กองทุนมูลค่าหลักล้านล้านบาทก็คือกองทุนประกันสังคมของเราเนี่ยเป็นเงินที่มาจากผู้ประกันตนทั้งมาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 การที่ท่านจะมาเป็นผู้บริหารเงินกองทุนได้นั้นท่านต้องมีเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ผมจึงขอถามไปถึงผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการลงทุนในนามกองทุนประกันสังคมว่าแต่ละท่านมีที่มาอย่างไรมีความเชี่ยวชาญชำนาญด้านการเงินการคลังการลงทุนขนาดไหนถึงจะมาบริหารเงินกองทุนที่มีมูลค่าและมีขนาดใหญ่ขนาดนี้ ข้อที่4นะครับ ผลตอบแทนจากการบริหารเงินกองทุนของพวกท่านถ้าเกิดเทียบกันอาจจะเรียกได้ว่าต่ำกว่าการบริหารเงินกองทุนทั่วๆไปที่มีอยู่ในตลาดเสียด้วยซ้ำ ทุกการทำงานเราต้องมีการวัดผลงานวัดคุณภาพ วัดประสิทธิภาพของผู้บริหารได้ถามว่าที่ผ่านมามีการวัดหรือไม่ใช้เกณฑ์อะไรในการวัดผลงานมีเป้าหมายอย่างไรได้เมื่อเทียบกับกองอื่นๆ ท่านมีเป้าหมายท่านมีการเทียบกับกองอื่นๆหรือไม่อย่างไรและถ้าเกิดว่าผลงานของท่านต่ำกว่าเกณฑ์ผู้บริหารจะรับผิดชอบอย่างไร ข้อสุดท้ายนะครับเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุหรือ Aging Society มีผู้เกษียณมากขึ้นและมีผู้ประกันตนเข้ามาสู่ในระบบน้อยลงแปลว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินประกันสังคมมากขึ้นแต่กลับมีรายจ่ายที่จะกลับมีรายได้ที่มาจากการสมทบน้อยลงเราเรียกได้ว่าสถานการณ์นี้คือเตี้ยอุ้มค่อม ผมขอสอบถามไปถึงวิสัยทัศน์ของผู้บริหารสำนักงานประกันสังคมและกองทุนประกันสังคมว่าทางประกันสังคมและกองทุนประกันสังคมมีวิธีจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไรมีแนวทางอย่างไรที่จะทำให้เงินกองทุนประกันสังคมมีรายได้มากขึ้นมีรายจ่ายน้อยลงบริหารจัดการตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้กองทุนอยู่ได้อย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนขอบพระคุณครับ